พามาดูที่ดินติดแม่น้ำเพชรบุรีค่ะทุกคนค่ะ ตรงนี้นะคะคือ ตำบลท่าไม้รวกนะคะอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีค่ะ ขนาดพื้นที่สองไร่เศษๆนะคะเราขายยกแปลงไร่ละ หนึ่งจุดสี่ห้า ล้านบาทเท่านั้นนะคะทุกคน แล้วก็มีเนื้อที่งอกนะคะ ประมาณหนึ่งงานติดแม่น้ำนะคะ ที่ดินก็เคลียร์ริ่งให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มีปลูกต้นไม้ตรงติดท่าน้ำให้ด้วยนะคะ สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด สอง เก้า แปด เก้า ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง ลินค่ะ